สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูหน่วยจะพามาสัปดาห์นี้ครูหน่วยจะพามาเรียนเรื่อง สัตว์น่ารักนะคะ สัตว์น่ารักของเราก็มีสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่า สัตว์บกสัตว์น้ำรวมไปถึงสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะมี เดี๋ยวคุณครูจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ สัตว์สัตว์เลี้ยงมีแมวม้านก ปลาห่านกระต่าย เป็ดไก่เราเลี้ยงไว้กินไข่เสมอมา มีเสือช้างเก้งกวางหมูป่า เม่นสิงโตเลี้ยงผาเป็นสัตว์ป่าเอ๋ย อ่า อันนี้คุณครูก็มีสัตว์น้ำมาด้วยนะคะ สัตว์น้ำมี กุ้งหอยปูปลานะคะ สัตว์น้ำที่อยู่ในน้ำนะคะ โอเคอ่ะคุณครูมีใบ อ่าคุณครูมีจับคู่ภาพกับเงามาให้เด็กๆดูนะคะนี่แกะออกได้นะคะ แล้วก็มาจับคู่ภาพกับเงานะคะอ่าเด็กๆรู้จักอะไรบ้าง เด็กๆก็จับคู่ภาพกับเงา อ่า อ่า คุณครูมีบ้านของสัตว์ Home of Animal นะคะ คุณครูก็จะมีเพลงอีกแล้วนะคะนะบ้านของมดผึ้งนกเรียกว่ารัง บ้านของเป็ดไก่หมูเรียกว่าเล้า บ้านของม้าวัวควายเรียกว่าคอก บ้านของกระต่ายกระรอกเรียกว่าโพรง อ่าคุณครูก็จะมี ใบงานให้เด็กๆระบายสีนะคะ เด็กๆรู้จักสัตว์อะไรบ้างคะโอ้เยอะแยะเลยนะถ้าเด็กๆรู้จักยีราฟเด็กๆก็ระบายสียีราฟเลยนะคะ เด็กๆรู้จักวัวก็ระบายสีวัวเลยนะคะโอ้เยอะแยะเลยเนี่ยช้างน่ารักน่ารักหมูตัวอ้วนพีนะคะ เด็กๆก็ระบายสีได้เลยนะคะ อ่าคุณครูมีที่อยู่ที่อยู่ของสัตว์มาให้เด็กๆจับคู่นะคะ เด็กๆฟังเพลงไปเมื่อกี้แล้วนะคะคุณครูก็จะมีอันนี้คอกม้านะคะเป็นที่อยู่ของม้านั่นอันนี้ที่อยู่ของกบ อันนี้รังนกนะคะ ที่อยู่ของรังนกนะคะ อันนี้เป็นบ้านของหมู อ่าบ้านของสุนัขนะคะ อันนี้เป็นบ้านของไก่นะคะ เด็กๆก็โยงเส้นได้เลยนะคะ อ่ะคุณครูมี ใบงานให้เด็กอีกใบหนึ่งนะคะ เป็นแกะนะคะ แกะเด็กๆคิดว่าแกะมันจะมีขนสีอะไรคะอ่ะเด็กๆ คุณครูก็จะพาเด็กๆอ่า อ่าให้นำกระดาษทิชชู่มาปั้นเป็นกลมๆนะคะ แล้วก็แตะกาวแล้วก็มาปะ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 นะคะ อันนี้คุณครูทำสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ อันนี้ให้เด็กๆทำงานที่บ้านนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ดูด้วยนะคะ ระมัดระวังการใช้กาวด้วยนะคะอ่านะคุณครูก็มี elephant มาด้วย elephant elephant มาด้วยนะคะอ่านี่คุณอ่าคุณยีราฟนะคุณปูก็มาด้วยค่ะ คุณปูอ่ะคุณคุณคุณเต่าคุณเต่า อันนี้คุณปูอยู่นี่ค่ะ คุณปูอยู่นี่ค่ะอ่าอ่าแล้วคุณคุณเต่าน้อยก็มาด้วยนะคะ สัปดาห์นี้อ่าแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย